สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตผัก อันนี้ผักบุ้งรอบที่สองนะคะกำลังจะออก ใบก็จะใหญ่มากนะคะ ดูพี่น้อง อันนี้ก็ เพาะเอกวางตุ้งนะคะ เอาไว้ปลูก ดูว่าจะ ออกมาลักษณะไหนไม่เคยปลูกช่วงเดือนเจ็ด เดือนแปด อากาศ เอ่ออากาศผักกวางตุ้งก็จะชอบนะคะยี่สิบองศายี่สิบห้าองศาเนาะ ก็ ตอนนี้ก็กำลังเพาะ คะน้าเนาะคะน้าได้สิบวันแล้วพี่น้อง ไม่ถึงสองอาทิตย์อะ ประมาณสิบวันหรือเปล่า เนี่ยคะน้า เพาะเอาไว้ปลูก กินหน้า หน้าหนาวเนาะหน้าฝนเนาะ ดูว่าเขาจะออกให้เราไหม ผักบุ้งเขาก็ รอบสองก็จะอวบใบใหญ่มากนะคะ ดู เดี๋ยวมาถ้าออกเสมอกันนะจะมา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง มาดูผัก อันนี้ก็ถั่วลันเตาก็ถอนออกจะปลูกผักคะน้านะคะ อันนี้ผักสลัดก็จะเอาออกนะคะ ถอน เดี๋ยวจะบอกเพื่อนบ้านให้มาเอา มาดูถั่วถั่วกำลังออกดอก พี่น้อง ผัก ใบแมงลักอากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อันนี้ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ใบก็เหลืองๆเดี๋ยวก็เขียวมาคืนดูไป นี่มาดูพามาดูเชอรี่พี่น้อง กลับมาจาก เอ่อป่านะพี่น้องดูมาดูเชอรี่ เชอรี่เต็มต้นเลย พี่น้องมือดำหน่อย <laughs> มือดำมากเลย โอ้ ดกเต็มต้นเลยเชอรี่ ป๊าด ไม่มีเวลาเก็บ ไปเก็บผลไม้นะคะ หวานอมเปรี้ยวไม่ไม่ได้บอกเพื่อนบ้านมาเก็บกิน เมื่อวานมายืนเก็บกินโอ้โห อร่อยมาก มาดูกะเพราพี่น้อง กะเพราพี่คนไทยเขาสั่ง ห้ายูโร ยังไม่โตดิฉันเอาตัดเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วนะคะพี่น้อง หน้าหนาว นี่ เดี๋ยวโตแล้วเขาบอกเดือนหน้าอาจจะ โทรให้เขามาเอาเขาบอกว่าเขาสั่งห้ายูโร ให้เขาไปมาตัดเอาแล้วใส่ตู้เย็นเนาะ กะเพราหอมมากเป็นกะเพราป่าพี่น้อง เพิ่งตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ เนี่ยมันสุกนี้ก็โอ้โหใหญ่ละ ใหญ่ไวเหมือนกันนะนะ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเดือนหน้านะคะก็ให้ พี่คนไทยมาตัดเอาใบแมงลักด้วย ใบแมงลักก็เพิ่งตัดไป วันนี้ได้เห็ดมาก็จะ ตัดใบแมงลักมา ใบแมงลักไม่ค่อยงามเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะดูดิฉันก็เก็บ เนี่ย เนี่ยวางใบหญ้านี่แหละสะอาดไม่เป็นไร มาดู เชอรี่โอ้ยดก เต็มต้นเลยหวานมาก หวานอมเปรี้ยว เนี่ย ไม่มีเวลาไม่มีเวลา เดี๋ยวเอาไปแกงเห็ดได้เห็ด เห็ดน้ำหมากมาพี่น้อง มะยมหวานแล้วมะยมอร่อยอะ แฟนบอกว่ากินสุกหวานมากมือดำหน่อยเด้อพี่น้อง อืม หวานหวาน ลูกใหญ่มากเลย สุกแล้วก็หวานมาก หวานอร่อย ด่วนไปทำความสะอาดบลูเบอรี่นะคะ เปิด เปิดให้เขาระบายผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งเขาอะ ถ้าอากาศหนาวเย็นนะรากเขาจะเน่านะคะก็เปิดระบายก่อน ชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยมาปิดนะคะ กะเพราก็ชอบความร้อนอยู่แล้ว ใบใหญ่ๆมาก กินไม่หมดก็จะเดี๋ยวจะไป ถามพี่คนไทยจะเอาผักบุ้งอีกไหม ผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยมากเลย รอบแรกเขาจะ ผอมเนาะไม่ไม่อวบเหมือนรอบที่สองรอบที่สองใบเขาจะใหญ่อวบนะคะ ยิ่งตัดยิ่งอวบเนาะ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวไปแกงเห็ด พาไป ไปดูบลูเบอรี่วันนี้นะคะไปเก็บ จะไปแกงเห็ดพี่น้อง ใบแมงลักหอมหอมบลูเบอรี่วันนี้ ได้ขนาดนี้ได้แค่นี้แหละพี่น้องไปตอนเช้า พอด่วนกลับกลับมานะคะไม่เก็บเยอะเพราะว่า เก็บทำความสะอาดสามถังเนาะอันนี้หมดนี้ก็ขายได้สามถังวันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานขายได้สองถังฝนตกเมื่อวานนะพี่น้อง ตก ลูกใหญ่ๆเลยพวกวันนี้ อันนี้มาดู ได้เห็ด เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดเหลืองผสมเลยเอาไปแกงผสมผสม ผสมผสานกัน เดี๋ยวดู มือดำหน่อยเด้อดำดำ <laughs> เก็บบลูเบอรี่ดำมากเลย ไม่ใช่ดำก็สีม่วงนะคะบลูเบอรี่เป็นสีม่วง ดูอะ <laughs> เห็ดน้ำหมาก โอ้ยลูกใหญ่มากเอาไปแกงแซ่บๆพี่น้อง ได้ตั้งเห็ดเหลืองด้วยอ่ะไปแกงรวมเลย ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีนะคะ